สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้บ่าวบาทก็ถือโอกาสมาใส่บ่วงใกล้ๆ บ้านครับผม นี่ทางไปนาพอดีเลยครับพี่น้อง ท่งแถวข้างหลังบ่าวบาทนี่บรรยากาศมันได้ครับผม ทรงคือสิมีหนูครับ ก็เลยได้บ่วงมา 40 หลังครับพี่น้อง 40 หลังเด้อครับเด้อ เดี๋ยวบ่าวบาทสิไปดักหนูครับ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งไปนำกันครับ สิมีแต้มหรือบ่มีแต้มครับผม นะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่าวบาทก็ใส่บ่วงมืดเลยพี่น้อง นี่ ไฟก็เริ่มเปิดกันแล้วครับ ตามหมู่บ้านครับผม มื้อนี้บ่าวบาทว่าสิบ่มายามเลยครับ สิถ้าลุ้นกันมื้ออื่นเลยครับ เพราะว่าแมวหลายครับผม นี่ครับ โซนที่บ่าวบาทต่อนี่ก็สินี่ครับ แถวมืดๆ นี่นะครับ บ่าวบาทใส่ไว้ 40 หลังนะครับ จะได้กะถ้าลุ้นกันมื้ออื่นครับ มื้ออื่นตอนเช้าครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวบาทกะย้านแมว แล้วก็ย้านพวกหมาครับ เพราะว่ามันติดทางติดหมู่บ้านครับผม ถ้าไปย่างดุ เดี๋ยวหนูบ่ออกครับผม ถ้าลุ้นกันมื้ออื่นนะครับเด้อ มาครับพี่น้อง มาลุ้นบ่วงกันครับผม ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าๆ แล้วครับผม เดี๋ยวบ่าวบาทจะได้มากู้บ่วงนะครับเด้อ จะได้กระทาลุ้นทาเมืองไว้นำกันครับ มื้อนี้สิมีแต้มติดไม้ติดมือแน่บ่ครับ ไปลุ้นกันนะครับ ลุ้นไปด้วยกัน เมื่อวานบ่ได้เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้สำนะพี่น้อง บ่วง 40 หลังครับเมื่อวานนี่ หลังแรกก็ไม่โดน บ่โดนครับ ลุ้นกันต่อครับผม ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่แหละครับพี่น้อง อุ้ย บอนก็งามงาม บ่ดิ้นให้ได้บ่จักหลัง นี่ก็บ่แล่นครับผมนี่ สถานที่บักอย่างงามครับ ส่งสิบ่มีแต้มบ่พี่น้องเอ้ย ท่านเห็นหนูพอโตอยู่ครับ กู้บ่วงมาหลายหลังเลย อุ้ย ตัวนี้ถืกครับ แต่ว่าบ่เหลือหยังเลยครับพี่น้อง นั่น เหลือแต่ซากครับผม โอ้ย อิหยังมากินมันเนาะ นี่ครับพี่น้อง เหลือแต่ซากเด้อครับนั่น กะซั่นกะสิมีแต้มอยู่ดอกครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าของมากินไว้ก่อนครับนี่ โอ้ย บ่หมานแล้วจังซี่ นี่ครับพี่น้อง เหลือส่ำนี้แหละครับนี่ เหลือครึ่งหนึ่งครับ อีกครึ่งหนึ่งหายเด้อครับพี่น้อง ก็จักเพิ่นไปไสดอกครับ ไป ยามกันต่อครับผม โอ้ย นี่ก็หนูแล่นดีดีๆ เลยพี่น้อง มันบ่ถืกครับ หนูก็พอมีอยู่ครับนี่ เดี๋ยวสิย่างเก็บไปเรื่อยๆ ครับ ยังทันหมานดอกครับพี่น้อง ไปลุ้นข้างทางกันเนี่ยครับ ตอนนี้สิมีแต้มบ่ ได้หนูก็ได้หนู ได้แต่หัวครับผม น่าสิโดนแมวกินหรือบ่กะ พวกแหลวมั้งครับ มาลอยกิน ทางดังใส่กันอีก บักหำต้น ดิ้นให้แหน่บ่ บ่ถืกครับผม หัวด่าง หมายใดก็พอๆ กันครับพี่น้อง ช่วงนี้ หมายข้างทางบ่ทันเห็นพอแต้มพี่น้อง หนูหมดละบ่ เห็นแต้มหนึ่งก็ขาดครึ่ง หน้าแมวสิหลายครับแถวนี้ โอ้ย คือบ่เห็นบวกเนาะ ดิ้นจูกจูกจูกนี่เป็นหยัง โอ้ย หลังนี้ ล่างคลองแลนบักอย่างงามๆ ครับพี่น้อง แต่บ่โดนครับผม ไม่โดนเลย อึ๊บ ตัวนี้ก็ไม่โดน บ่มีแต้มให้พี่น้องเบิ่งพอแต้มดอกนี่ อึ๊บ นี่บ่โดนครับ คลองบักอย่างงามครับพี่น้อง แต่ว่าหนูบ่มีครับผม อึ๊บ บ่คือ บ่คือ กินแห้วครับ สำหรับเช้านี้คิดว่า อ่ะ เหลืออีกหลังสุดท้าย อยู่หม่องใดเนาะ หายแล้วบ่วง อึ๊บ โอ้ย บ่โดนดอกครับพี่น้อง นี่ครับ บ่วง 40 หลัง ถืกหลังหนึ่งกะเหลือแต่หัวครับผม บ่พอสิได้เป็นแต้มดอกครับ แสดงว่าเช้านี้บ่หมานนะครับเด้อ บ่าวบาทก็สิขอปิดคลิปไปเลยครับผม สำหรับเช้านี้ครับผม จะได้ก็ฝากติดตามคลิปหน้ากันนะครับ สวัสดีครับ